เพื่อนๆเขาเรียกอะไรนะยำไหลบัวเหรอ
ยำไหลบัวยำ
อร่อยโอ้ทำไมกุ้งเต็มจานเลยอ่ะ
อืม
จานนี้พิเศษหรือเปล่าเนี่ยหาไหลบัวไม่เจอเลยมีแต่กุ้ง มีแต่กุ้งมีแต่กุ้ง ดูสิอร่อยค่ะรสชาติอร่อย รสชาติดีมากเลย
ชื่อร้านอะไรนะ
ร้านครัวครูนา
ครัวครูนา
นอนเนียนสระอานะครูนา อร่อย
อยู่นครชัยศรี
รสชาติดีค่ะอร่อยดี
กุ้งก็ได้เยอะ
กุ้งเต็มจานเลย
นี่มีปลาหมึกด้วยเห็นไหมเนี่ย
แซ่บจังโอ้ย
อืม
อย่าจานเลย
นี่ก็อร่อยนะ